อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ก็ยินดีนะครับยินดีครับทางนอกนะครับรัฐนอกรวมทั้งน้องไม้นะครับในส่วนของการที่ได้มี บุตรนะครับไว้ ชื่อวงตระกูลนะครับ น้องนโมนะครับน้องนโมเตื้อเป็นล้านนะเป็นล้าน ของผมนะครับ แล้วต้องใช้โอกาสนี้ในการแสดงความยินดีนะครับเลยก็ขอให้ทางท่านนโมนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็น เติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะครับเป็น ทายาทนะครับที่สืบสกุล นะครับของนักปกครอง นะครับ แล้วก็ให้ทางลานนโมนะเป็น เด็กดีนะครับแล้วก็มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ
ก็คิดว่าพวกเราทั้งหลายนะครับรวมกันอวยพร ให้ล้านนะครับคือโลกและนอกนะครับโตขึ้น ได้เป็นคนที่ดีเด็กที่ดี อาจจะสืบสันดานของพ่อคือเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอต่อไปนะครับ ก็อวยพรให้ โลก ปลัดนกนะครับท่านปลัดนกภรรยานะครับ อวยพรไปถึงพ่อตาแม่ยายกันนะครับก็นิดกันนะครับว่าก็ให้ มีความสุข
บ้านที่สร้างด้วยไม้ ก็ไปจากคือบ้านของฉัน อยู่กับสวนกับดอกไม้บ้านสีสันสดใส พ่อแม่ฉันสุขสำราญเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายต้นไม้ที่ขายดีที่สุดก็คือต้นรัก
นี่ก็เป็นวันสำคัญของ ลูกชายนะครับก็ตอนนี้ตอนนี้ก็หนึ่งเดือนกับ ยี่สิบวันนะครับก็เพิ่งคลอด นะครับก็ไปถือว่าเป็นการสืบสานตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะครับขอบคุณท่านผู้กำกับสมเด็จด้วยนะครับขอบคุณท่านหัวหน้าชัยท้องถิ่น ขอบคุณทาง ท่านนายกสุกายนะครับ ทีมงานปโท รุ่นที่สองกระบี่นะครับขอบคุณ ทีมงานจากอ่าวลึกนะครับพี่เอ็นทองพูนนะครับพี่ขวัญนะครับพี่ทรง อาจารย์เลี่ยมนะครับหลายคนหลายท่านขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับที่เคารพรักนะครับของ ทางฝ่ายพ่อตานะครับแล้ววันนี้เป็นวันดีนะครับก็ความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับแล้วผมกับแฟนนี่ก็รู้สึกว่า วันนี้ก็เป็นวันที่ เราทำเพื่อการเสริมสิริมงคลให้กับลูกชายนะครับเด็กเพิ่งเกิดที่ สักวันหนึ่งก็ เป็น ความรู้สึกเป็นหัวใจนะครับก็ คงจะพูดอะไรไม่มากนะครับขอบคุณดีเจต๋องนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกทุกท่านนะครับขอบคุณ ทีมงาน ของอำเภอเหนือคลองครับอส ขอบคุณด้วยความรู้สึกนะครับก็ เด็กขึ้นเปลนี่ก็คือเป็นการเพิ่มพลัง ทางไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับแต่ว่าเป็นการเสริมบารมีนะครับเป็น วันนี้ได้รับ เกียรติจากหมอนะครับหมอที่ทำเรื่องขึ้นเปล ลูกชายนะครับก็หายากนะครับไม่ใช่เหมือนหมอทำขวัญอื่นนะครับถ้าหมอทำขวัญนาคนี่ก็ไว้ตอนบวชนะครับแต่ หมอทำขวัญขึ้นเปลนี่ผมก็ศึกษารายละเอียดพอสมควรก็ก็มีได้มาคนหนึ่งครับเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยครับมาจากหมู่ที่สองตำบลนาเหนือผู้ใหญ่เล็กก็มี เขาเรียกว่าศาสตร์ที่เป็นสืบสืบทอดทายาทนะครับเพราะว่าปู่แกก็เป็นหมอ แล้วแกก็บอกว่าผมทำได้ครับผมยินดีที่จะทำให้ลูกของปลัดนะครับก็ เชื่อว่า ก็อยากให้ เด็กนะครับมีพลังในตัวเองมีความมุ่งมั่นมีเป็นเด็กดีมีความกตัญญูมี รู้คุณช่วงเที่ยงนี่ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเหนือคลองนะครับแล้วก็ข้าราชการที่ทำการปกครองอำเภอเหนือคลอง ในส่วนของฝ่ายภรรยานะครับแล้วก็ วันนี้ก็ ช่วงตอนค่ำนะครับได้รับเกียรติจาก ท่านนายอำเภอคลองท่อมแล้วก็ท่านปลัดอำเภอทุกท่านนะครับท่านปลัดโก้ท่านปลัดพรชัย วันนี้แล้วก็ในขณะนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอลำทับผู้บัญชาของผมแล้วก็ขอบคุณนะครับจากใจนะครับวันนี้คงไม่มีคำอวยพรใดๆนอกจากขอให้ท่านมี ความสุขที่ ได้ให้กับครอบครัวของผมนะครับรวมถึงภรรยารวมถึง พ่อแม่นะครับแล้วก็ บ้านหลังนี้นะครับก็ขอบคุณทีมงานของพ่อตาทุกคนทีมงานของแม่ยายทุกทุกท่านนะขอให้ ความสุขนี้ทวีคูณกลับสู่ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
เราช่วยกันเอาต้นรักที่เพาะได้ส่งไปตามบ้านที่ต้องการอยากจะได้ หรืออยากจะเติม อยากจะเติม เราไม่คิดเงินเพราะที่ค่าไม่ได้ บ้านทุกบ้านที่ฉันส่งไป อิ่มเอมใจ ส่งยิ้มให้กันส่งยิ้มให้กันใจเขาใจฉันโอบรักไว้ด้วยความยินดี เราช่วยกันเอาต้นรักที่เพาะได้ส่งไปตามบ้านที่ต้องการอยากจะได้ หรืออยากจะเติม เราไม่คิดเงินเพราะที่ค่าไม่ได้ บ้านทุกบ้านที่ฉันส่งไป อิ่มเอมใจ ส่งยิ้มให้กัน ใจเขาใจฉันโอบรับไว้ด้วยความยินดี ใจเขาใจฉันโอบรับไว้ ด้วยความยินดี